สวัสดีครับเป็นไงกันบ้างครับกับ EP ที่แล้ววะโอ้โหใช้ลูกซองทั้งเกมฮะมันมากเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ฮะกับการ Solo Arena ครับเรียกได้ว่าหายไปหลาย EP มากๆนะเดี๋ยว EP นี้ขอกลับไปเล่นหน่อยยังไงเดี๋ยวตอนนี้นะเราไปดูแต้มมันก่อนนะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับชมกันนะผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับแล้วก็กดติดตามให้ด้วยอย่าลืมนี่ติดตามติดตามติดตามไปครับตอนนี้นะผมได้เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ดิวิชั่น 5 นะครับมีแต้มอยู่ 1,910 ครับเดี๋ยววันนี้เป้าหมายของผมนะขอสัก 2,000 แต้มแล้วกัน 2,000 แต้มเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าจะได้หรือเปล่าก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้อีกทีฮะอย่าลืมเข้ามาดูแล้วกด Subscribe ด้วย Subscribe ด้วยขอบคุณมากครับเราไปบู๊กันเลย ตอนนี้นะผมก็ได้สังเวยแต้มให้กับ Arena ไปแล้วนะ20 แต้มครับเดี๋ยววันนี้ต้องเอาคืนนะเอาคืนนะ20 แต้มนี้จะต้องไม่เสียฟรีครับไปก่อนอื่นเลยหาที่ลงก่อนเลยเฮ้ยลงไหนดีอ่ะ อันนี้แล้วกันไหมนี่น่าจะมีคนนะ คือใจผมเนี่ยอยากลงไปแล้วยิงเลยนะขอแบบสัก 2-3 คนก็พอคือยังไงอยากได้แต้มคืนก่อนนะอันดับแรกถ้าลงไปนี่โอ้โห ลงมาเป็นชุมนุมนี่สวยเลยนะไปไปไปเดี๋ยวกดนะเดี๋ยววันนี้ต้องกดให้ยับ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมีคนลงไหมเนี่ยเอ้ยมีคนลงนะนี่น่าจะลงนะ เพื่อนบางคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมเวลาที่ผมเล่น Arena ผมชอบลงแบบโซโล่นะผมว่ามันได้แต้มดีกว่านะมันง่ายกว่าด้วยเพราะว่าถ้าเราฆ่าได้ปุ๊บเราก็ได้แต้มทันทีเลยนะแต่ว่าถ้าดูโอเนี่ยเสี่ยงที่มันจะเอ้ยนี่ไงนี่ไงหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม หนึ่งแต้มเรียบร้อยโอ้ยหนึ่งแต้ม มาอย่างง่ายดายครับตอนนี้นะเท่าทุนแล้วเท่าทุนแล้ว สุดยอด อ๋อผมยังพูดไม่จบเมื่อกี้นะที่ผมจะบอกว่าคือลงเดี่ยวอ่ะมันจะเป็นแบบเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมพอเวลาเราฆ่าได้แต้มมันก็ขึ้นเลยไงผมว่ามันลุ้นได้ดีกว่านะครับแต่ว่าก็ต้องระวังตายด้วยนะเพราะว่าเวลาเราตายนี่ก็คือจบเลยนะ ผมว่าไม่น่าจะลงตัวเดียวนะน่าจะมีอีกนะ เดี๋ยวผมขอสอดแนมดูรอบๆก่อนนะ ฝั่งป้ายอ่ะน่ากลัวเพราะว่าคนชอบลงบนป้ายเยอะนะเพราะว่าเมืองนี้ถ้าอยู่บนป้ายเนี่ยเราจะมองเห็นแบบเห็นรอบๆเลย เฮ้ยเจอคนเจอคน นู่นอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน ไม่มันมาด้วยมันมาด้วยเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน มันมามันมามันมามันจะเอานะมันจะเอา มันจะมาไหม รอดูรอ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 ผมว่ามันมาแน่เลย หรือไม่เอาหรือเอา เอ้ยมันทำไมกระโดดงั้นนะที่มาแล้วมันมาแล้ว มันมาแล้วมันมาแล้ว นี่ระแวงระแวงมันมีระแวงครับมันน่าจะระแวงอยู่เหมือนกันอ่ะผมว่า จะไปไหน เฮ้ยโอ้ยต้องลงครับจังหวะนี้ฮะต้องลง มาแล้วมาแล้ว อยู่นี่จ้าอยู่นี่จ้าเรียบร้อยไป20 แต้มครับ เอาละเอาละตอนนี้แต้มผมมี 1,930 แล้วนะหาเพิ่มหาเพิ่มแล้วเดี๋ยวรอ top 20 นะเอาอีก60 แต้ม 2,000 ชัวร์ 2,000 ชัวร์วันนี้ ไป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  ตอนนี้ผมก็กำลังเดินรอบๆนะผมว่าเมืองนี้น่าจะเงียบแล้วล่ะน่าจะไม่มีใครมานะเดี๋ยวเราไปกันดีกว่าไปล่ากันต่อไปล่ากันต่อต้องยอมรับเลยนะว่าจังหวะยิงเมื่อสักครู่ของผมนะมันแม่นมากจริงๆครับโอ้โหนัดแรกเจาะเกาะนัดที่2ครับ headshot ไปเลยฮะสวยงามสวยงาม เฮ้ย airdrop จะลงตรงนี้ มาแล้วมาแล้วมี airdrop ด้วยมี airdrop ด้วยได้เลยนะ ต้องวิ่งนะอันตรายนะครับไม่ได้ฮะ <laughs> อยู่เฉยไม่ได้เอา RPG ดีกว่าอุ้ยมี5นัดโอเคอยู่ ไปแล้วไปแล้วเข้าวงกันดีกว่า มาแล้วครับโอ้โห60 แต้มครับตอนนี้นะผมต้องการอีก10 แต้มเท่านั้นนะครับจะขึ้นเป็น 2,000 นะฮะเดี๋ยวมาดูจะได้หรือเปล่าจะได้หรือเปล่า โอ้โหสุดยอดให้มันไม่ใช่ top 20ดิมันเป็น top 25เหรอ25 คนนี่ก็ได้แล้วเหรอ60 แต้มอ่ะดีมากดีมากสุดยอดสุดยอดอีกคนเดียวอีกคนเดียวยังไงเป็นกำลังใจให้ด้วยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกดติดตามให้ด้วยฮะไปบู๊กันต่อไปบู๊กันต่อ ผมบอกเพื่อนๆเลยว่าตานี้วงบีบแย่มากนะครับดูฮะมันกินไปครึ่งทะเลแล้วอีกครึ่งหนึ่งเป็นพื้นที่นะเท่ากับว่าที่สู้จะต้องน้อยลงนะต้องระวังให้ดีครับเฮ้ยนี่น่าจะมีคนปะ เหมือนเพิ่งสร้างเสร็จเลยอะ เฮ้ยผมว่าน่าจะมีนะต้องระวังต้องระวัง อุ้ยอุ้ยนี่ ไปเลยเอาไปหนึ่งนัดนะฮะ ไปแล้วจ้าบอม โอ้โหมันเห็นก่อน มาอีกแล้ว top 15เฮ้ย top 15มาอีก30 แต้มโอ้โหตอนนี้แต้มครับทะลุเป้าแล้วฮะเป็น2020ฮะ โอ้โหดีมากดีมากตอนนี้ดีมาก นี่ไงนี่ไงเฮ้ยไม่โดนเลยเฮ้ยเป็นไปได้ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นใจเย็นขอโทษขอโทษขอโทษ เจาะไปดี เอาไปหนึ่งนัดบอม นี่ต้องถล่มต้องถล่มต้องถล่ม ไปดีกว่าเพนก็รับเพนไปเข้าวงกันนะวงจะมาอีกแล้ว ต้องบอกเพื่อนๆเลยว่าตานี้ผมโชคดีมากนะกระโดดไปที่ไหนก็มีที่แคมป์นะทุกคน เนี่ยผมได้ที่แคมป์อีกแล้วเนี่ย ตอนนี้นะผมก็อยู่ขอบวงพอดีนะครับเฮ้ยมีคนเฮ้ยมีคนมีคนมีคน นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงนี่ไง มาเด้มาเด้มาเด้ มาเด้มาเด้มาดิ เอาอีกหนึ่งนัดหนูบอม บอมต้องโดนวงตาย นี่ไงนี่ไงมาเด้มาเด้มาเด้ โดนไปอีก25ครับ วิกระสุน RPG หมดงานเข้างานเข้า มีงานเข้ามีงานเข้าเจาะไว้ฮะเจาะไว้ฮะ อย่าปล่อยให้มันลอยนวลนะ ผมว่ามันน่าจะแค้นผมแน่นอนนะ ข้างในมีการบวกกันนะเฮ้ยเข้าวงก่อนเข้าวงก่อน วงมาอีกแล้วไปเลยอู้ข้างล่างมีการยิงกันด้วยนะ ตอนนี้กี่คนเนี่ยเอ้ยเหลือ10คนแล้วตอนนี้ top 10แล้วนะ top 10แล้วไปต่อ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  นี่เราไปฝั่งนี้เราไปฝั่งนี้ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้นะ เฮ้ย มีข้างบนอ๋อมีข้างบนอีก ออกมาเด้ออกมาเด้ ออกมาเด้ เฮ้ยวงบีบวงบีบ วงบีบมาอีกแล้วไปดีกว่าเฮ้ยมันมีนี่มันส่องอยู่ มันส่องอยู่ เฮ้ยนี่ไง มันส่องผมอยู่ แอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน ลงสิครับรออะไรฮะ ลงอย่างเดียว นี่ยังทันยังทันยังทัน ข้างบนมีการยิงกันนะ นี่ไงนี่ไงโอ้โห ตอนนี้ศัตรูรอบทิศเลยนะนี่มันส่องผมอยู่มันส่องผมอยู่เอามาดิมาดิส่องเหรอส่องเหรอ มาดิมาดิวู้ กาดต้องกาดไอ้พวกนี้ต้องกาดยิงนะไม่ได้ฮะ ตอนนี้วงจะมาอีกแล้วไปดีกว่าขึ้นดีกว่าไปครับบวกเลยฮะ มันยังอยู่ไหมเนี่ยเอ้ยหรือมันไปแล้วผมว่ามันไปแล้วนะ อ๋อมันขึ้นไปแล้วนี่ไง มาแล้ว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 มันขึ้นไปแล้วนะมันหนีขึ้นไปแล้ว นี่อยู่แถวนี้หรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย นี่ไง เอามาดิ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 และจังหวะนี้ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆโอ้โหแล้วผมก็คว้ามาได้สำเร็จครับกับ 2,000 แต้มนะตอนแรกนี่คิดว่าจะไม่ได้เลยนะโอ้โหมองแต้มไปมองแต้มมาเฮ้ย 2,000 เฉยเลยงงเลยฮะโอเคครับเพื่อนๆถ้าใครชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์นะแล้วก็กดติดตามด้วยติดตามด้วย ผิดด้านผิดด้านนี่ติดตามอย่าลืมกดหน่อยกดหน่อยโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บต่อนะให้ Division 6เดี๋ยวการลง Arena EP หน้าครับเจอแน่นอนครับกับ Division 6เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีคนเก่งขึ้นหรือเปล่าไปแล้วไปแล้วไปเก็บต่อก่อนบ๊ายบาย